ช่วง FD Talk สัปดาห์นี้ มาอัปเดตสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจ และปากท้องของคนไทยในยุคโควิด กับขุนคลังในรัฐบาลชุดปัจจุบันกันบ้างครับ FD Talk วันนี้มาคุยกับขุนคลังในรัฐบาลลุงตู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ สวัสดีครับรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยนะครับโอ้
โอ้โหครับท่านตั้งแต่ท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
ครับผม ครับ
นี่มาถึงนี่ก็ประมาณสองปีได้นะแล้วตอนนี้เป็นไงฮะรู้สึกขุนคลังจะรับบทหนักมากนะครับ ยุคโควิดกลายพันธุ์นี่ฮะ
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้มาถึงปีนี้
ครับผมมาที่กระทรวงคลังก็ปีหนึ่งพอดี
ดูท่านผอมลงเลยซุบๆลงเลยนะฮะ
ก็ลงนิดหน่อยฮะลงนิดหน่อยตาม้อายุฮะตามอายุ
โอ
<laughs> ตามอายุ
หรือไม่ตรงไหนนายกใช้งานหนักกันตอนนี้
ครับผมครับ
ถ้าอาคมประเมินสถานการณ์เป็นยังไงครับตอนนี้เศรษฐกิจการฟื้นฟูเยียวยาเรื่องของวิกฤตโควิดในช่วงสองปีมาถึงตอนนี้ครับ
คือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราได้รับผลกระทบหนักโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมก็โอเคชีวิตพี่น้องประชาชนนะก็เสียชีวิตไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยเราก็ยังน้อยอยู่แต่ที่กระทบมากก็คงเป็นเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเงินรายได้เนี่ยหายไปหมดเลยเปรียบเทียบง่ายๆว่าปีหกสองนี่ก่อนโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวเราก็ประมาณสี่สิบล้านคน ก็พอปีหกสามเจอโควิดปั๊บก็หายหมดเลย
โอ้โหนะ
เงินก็ประมาณสามล้านล้านนั้น
หายวับไปกับตาเลยนะฮะ
แน่นอนที่สุดธุรกิจก็ต้องหยุดคนที่พนักงานโรงแรมทั้งหลายทั้งก็ก็หยุดหมดธุรกิจที่เขามีสายป่านยาวเนี่ยเขาก็ยังจ้างอยู่เพื่อเลี้ยงดูแลพนักงานก็ภาคเกษตรผลิตข้าวผลิตผักผลไม้ส่งให้โรงแรมเมื่อโรงแรมปิดมันก็มันก็ไปด้วยแล้วก็ตามสองปีเนี่ยที่หนักก็คือว่า เวลาโรคระบาดทีหนึ่งเนี่ยมันมีต้นทุนทางเศรษฐกิจเพราะพี่น้องคนประชาชนตกงานเนี่ยก็ต้องแน่นอนที่สุดแล้วใครจะช่วยก็ต้องรัฐบาลช่วยช่วงแรกๆเนี่ยก็จ่ายเงินเลยงวดแรกก็
อืม ครับ
ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นเวลาสามเดือนนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่เจอระลอกสองระลอกสามก็จ่ายเงินช่วยไปอีก เจ็ดพัน กว่าบาทนอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของผู้ประกันตนคนงานที่ตกงานแล้วก็ช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ช่วยพักชำระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆพวกนี้แล้วก็ให้เงินสภาพคล่องกู้เพิ่มเติมพระราชกำหนดก็กู้เงินเพื่อฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนทางเศรษฐกิจนั้นมาจากไหนก็มาจากทางด้านกระทรวงการคลังซึ่งจะต้องเป็นคนหาเงินมาให้
ครับ อื
เพราะนั้นก็เลยออกพรกกู้เงินมาสองฉบับฉบับที่หนึ่งก็หนึ่งล้านล้านฉบับที่สองของปีนี้ก็ห้าแสนล้านเพื่อมาใช้จ่ายในเรื่องของการเยียวยาประชาชน
ม
แล้วก็มาใช้จ่ายในเรื่องของการจัดหาวัคซีน
ครับ
จากโควิดนะครับอันนี้คือต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม
เราเห็นตัวเลขที่มันเริ่มดีขึ้น
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยโลก ต่างประเทศนั้นก็เริ่มปรับตัวดีขึ้น ถ้ายิ่งปิดนาน ถ้าล็อกดาวน์นาน ประชาชนก็จะไม่มีรายได้ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมา ในเวลาเดียวกันก็ต้องดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการระบาด เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจกับในเรื่องของโควิดควรจะต้องเดินไปคู่กัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ แต่เราก็มองแง่ดีนะครับว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันเนี่ยการระบาดมันก็จะลดน้อยลงไป
อืมครับ
ใช่ไหมฮะเศรษฐกิจก็เดินได้ แต่ว่ากติการ่วมกันในสังคมก็คือเรื่อง distancing แล้วพอดีตัวโอมิครอน
ตัวใหม่มาอีกกลายพันธุ์มาอีก
มามาอีก แต่การระบาดแต่เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือว่ามันเร็ว
ครับ
มันเร็ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งว่าความไม่แน่นอนตรงนี้ก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าผลของความรุนแรงนี่มันน้อย ผลในเรื่องของการระบาดนี่เราสามารถควบคุมได้ ก็เชื่อว่า แนวโน้มปีหน้านั้นเราก็น่าจะเริ่มฟื้นตัว แต่ฟื้นตัวนั้นเนี่ยคงค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออีกสักปีหนึ่งปี หกหก เราถึงจะมั่นใจว่าโอเคมันกลับสู่ภาวะปกติ
ดังนั้นปีหน้าเนี่ยฟังจากท่านดีแล้วเราต้องกัดฟันสู้กันก่อน
ต้องสู้ฮะต้องสู้
ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ไว้รอแสงสว่างปลายอุโมงค์ปีหกหก
ครับ ประมาณปีหกหกครับ
เราก็ลืมตาอ้าปากแล้ววันนั้นนะ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ก็ต้องกำลังใจนี่สำคัญมากตอนนี้นะครับ